นักฟุตบอลทุกคนครับล้วนอยากประสบความสำเร็จกันทั้งสิ้นครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยมองความสำเร็จของตัวเองเป็นอย่างไรบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าการคว้าแชมป์เยอะๆมันคือจุดสูงสุดบางคนอาจจะมองว่าการได้รับค่าจ้างมหาศาลถือว่าประสบความสำเร็จแล้วและสำหรับบางคนเขาอาจจะมองว่าการได้รับใช้สโมสรที่เขารักคือเกียรติสูงสุดที่ไม่อาจหาสิ่งใดมาทดแทนได้ครับซึ่งแฮร์รี่เคนครับคือหนึ่งในนักเตะที่ถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดว่าเขาตั้งเป้าหมายถึงบั้นปลายของตัวเองไว้แบบไหนความต้องการสูงสุดของเขาคืออะไรซึ่งตอนนี้ฮะทุกอย่างดูเหมือนว่าหลายคนน่าจะเดาได้แล้วว่าเขาตัดสินใจอย่างไรนะครับแล้วอะไรมันคือสิ่งที่แฮร์รี่เคนเลือกฮะเดี๋ยวเราไปไล่เลียงไทม์ไลน์ของเขากันกับขอบสนาม INSIDE ครับไม่ว่าตอนจบมันจะลงเอยอย่างไรแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแฮร์รี่เคนเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาคือแนวรุกระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับมันมีตัวเลขการยิงประตูและแอสซิสต์ถล่มทลายเสมอเคนเติบโตจากการเป็นดาวรุ่งมาสู่การเป็นผู้นำของทีมจนเขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนๆไก่เดือยทองหลงรักที่สุดและเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษไปแล้วครับโปรไฟล์ส่วนตัวของเขามันดูดีมากครับเขาต้องปิดท้ายอาชีพของตัวเองด้วยการเป็นตำนานที่ผู้คนต้องจดจำแน่แต่มันมีประโยคหนึ่งที่ผู้คนมักพูดเสมอก็คือไม่มีใครจดจำรองแชมป์เพราะในทางกลับกันครับเคนที่มีสถานะเป็นนักเตะระดับโลกเนี่ยแต่เขาไม่เคยคว้าแชมป์ใดๆได้เลยแม้แต่รายการเดียวคือในแง่ของผลงานส่วนตัวครับมัน perfect มากเคนสามารถจบอาชีพด้วยการเป็นแข้งระดับประวัติศาสตร์คนหนึ่งได้เลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะเจ้าตัวดันไม่มีถ้วยแชมป์ระดับบารมีครับแม้แต่ถ้วยเดียวก็คือไม่มีเลยคือไม่ว่าสเปอร์ของเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนท้ายที่สุดเขาก็ไม่เคยไปถึงฝั่งฝันเสียทีไล่ตั้งแต่การเข้าชิงลีกคัพฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ครับก็ไปแพ้เชลซีในนัดชิง สองต่อศูนย์ ครับก่อนจะเข้าชิงรายการนี้อีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ดันไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ครับหรือแม้กระทั่งการเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฐานะสเปอร์ชุดที่ดีที่สุดในรอบหลายปีแต่เคนก็อกหักครับเพราะดันพลาดท่าแพ้นัดชิงต่อลิเวอร์พูล สองต่อศูนย์ ซึ่งเขาเองก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าสเปอร์ชุดนั้นเนี่ยมันมีขุมกำลังที่น่าพอใจจริงๆแต่มันก็ดันไม่ประสบความสำเร็จสักทีซึ่งเขาก็ได้แต่หวังนะครับว่าทีมชุดดังกล่าวเนี่ยที่เคยเข้าชิง ยู ซี แอล มันจะถูกต่อยอดให้แข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วกลับมาลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งแต่กลายเป็นว่ายิ่งนานเข้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆเพื่อนๆของเขาหลายคนก็ค่อยๆทยอยออกไปผู้จัดการทีมมีการเปลี่ยนหน้าจากโปเชติโน่มาสู่มูรินโญ่ต่อด้วยนูโน่ซานโตจนสเปอร์แทบไม่เหลือเค้าลางเดิมอีกต่อไปครับที่สำคัญสเปอร์ยังไม่เคยกลับไป top form ได้เหมือนตอนนั้นเลยและถ้าเขาเลือกได้ครับเคนคงอยากเห็นสเปอร์คว้าแชมป์ได้สักครั้งมากกว่าเห็นตัวเองคว้ารางวัลดาวซัลโวเสียอีกฮะอย่างไรก็ตามครับลึกๆเขาเองก็รู้ดีว่ามันยากแค่ไหนที่สเปอร์จะขึ้นไปต่อกรลุ้นแชมป์กับทีมใหญ่ๆในยุโรปหรือในพรีเมียร์ลีกได้ครับเขาไม่อาจอยู่รอแชมป์แรกของตัวเองโดยไม่เห็นถึงความทะเยอทะยานจากสโมสรจนครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยตัดสินใจว่าจะย้ายทีมในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด มาแล้วเพราะเคยถูกเป๊ปทาบทามอย่างหนักเพื่อให้เขาไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่สุดท้ายเขาก็เลือกอยู่ต่อครับก่อนจะกลับมามีความหวังอีกครั้งหลังได้ร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้ซึ่งเคนมองว่าโค้ชรายนี้มีศักยภาพที่ดีที่อาจจะกลายเป็นกุนซือที่พาไก่เดือยทองคว้าแชมป์ได้และการที่สโมสรกล้าจ้างกุนซือระดับนี้เข้ามาเนี่ยมันก็แสดงให้เคนเห็นว่าอย่างน้อยสโมสรก็มีความทะเยอทะยานเช่นกันจากนั้นครับเขาก็ไม่มีอาการว่าอยากย้ายทีมอีกเลยเขาเลือกอยู่ต่อเพราะนี่คือสโมสรที่เขารักและการที่ได้คอนเต้ครับมันช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่าความหวังให้กับเคนอย่างไรก็ตามครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับมันไม่ได้เป็นไปตามที่เคนเฝ้าฝันสักเท่าไหร่ครับแม้สถิติการประตูของเขายังยอดเยี่ยมตามเดิมแต่สถานการณ์ของสโมสรมันไม่สู้ดีนะครับพวกเขาอกหักหมดทุกอย่างตกรอบหมดทุกถ้วยแถมยังไม่ติดโควต้า top four ด้วยซ้ำบรรยากาศในทีมก็ย่ำแย่ครับบอร์ดบริหารนักเตะและผู้จัดการทีมดูไม่ได้จับมือและเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันเลยจนท้ายที่สุดกุนซือที่เคยให้ความหวังอย่างคอนเต้เนี่ยก็ถูกสเปอร์ประกาศแยกทางครับที่ผ่านมามีขุมกำลังที่ดีก็แล้วยิงกระจุยแอสซิสต์กระจายก็แล้วจ้างโค้ชโปรไฟล์ดีๆก็แล้วแต่สเปอร์ยังไม่ประสบความสำเร็จเสียทีเพราะท้ายที่สุดแม้แต่คอนเต้ก็ไม่ใช่ชายที่พร้อมรังสรรค์ถ้วยแชมป์มาให้แฮร์รี่เคนอย่างที่เขาเฝ้าฝันเคนต้องเผชิญกับความผิดหวังอีกครั้งตอนแรกครับย้อนกลับไปเนี่ยเคนมีท่าทีที่จะเอนเอียงไปสู่การจรดปากกาต่อสัญญาแต่พอได้พบกับความผิดหวังครั้งนี้มันทำให้เขาต้องถอนตัวจากการเจรจาสัญญาใหม่ก่อนกลับมาโฟกัสเรื่องการย้ายทีมอย่างเต็มที่อีกครั้งแต่ระหว่างที่เขาไปทัวร์ pre-season กับสเปอร์ครับเคนปฏิบัติตัวอย่างเป็นมืออาชีพเสมอนะฮะแม้แต่การเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้นทุกวันครับจนมันถึงจุดที่มีการปิดดีลกันซึ่งตอนนี้ครับทัพเสือใต้คว้าแฮร์รี่เคนแล้วเรียบร้อยครับด้วยค่าตัว แปดสิบหก ล้านปอนด์พร้อมรับค่าเหนื่อย สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับสำหรับบาเยิร์นฮะนี่คือตัวแทนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ perfect ที่สุดส่วนเคนก็อาจจะมองว่าบาเยิร์นคือตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยมีถ้วยแชมป์ประดับบารมีในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการลุ้นแชมป์ลีกบอลถ้วยหรือแม้แต่การได้ลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโดยหลังจากเซ็นสัญญาครับเคนได้กล่าวไว้ว่าตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบาเยิร์นพวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกและผมพูดได้เสมอว่าผมต้องการแข่งขันและพิสูจน์ตัวเองในระดับสูงและสโมสรแห่งนี้ถูกกำหนดโดยแนวคิดแห่งผู้ชนะผมรู้สึกดีมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นี่คือสิ่งที่เคนพูดนะครับที่สำคัญครับนอกจากความเฉียบคมของเคนแล้วเขายังมีทักษะในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสให้กับตัวรุกรอบข้างครับและเมื่อคุณกวาดตามองไปหาตัวรุกของบาเยิร์นมันก็น่าสนใจไม่น้อยครับว่าจำนวนแอสซิสต์ของเคนเนี่ยในปีแรกที่บุนเดสลีกาครับมันจะมากมายแค่ไหนนะฮะนี่แหละครับคือ choice ที่เคนเลือกในซัมเมอร์นี้แน่ละฮะที่ผ่านมาไม่มีใครสงสัยเรื่องความรักที่เขามีให้กับสเปอร์มันคือความรักที่ยาวนานกว่า สิบสอง ปีแต่ในวัย สามสิบ เนี่ยเขาจำเป็นต้องเลือกแล้วว่าจะอยู่ต่อเพื่อเป็นตำนานหรือจะหาความท้าทายใหม่ๆเพื่อเพิ่มโอกาสคว้าแชมป์ครับมันคือหนึ่งในวันที่เคนมีความกล้าหาญที่สุดเขาเลือกบอกลาสโมสรที่เขารักที่สุดเพื่อเดินหน้าล่าความสำเร็จในช่วงเวลาที่เหลือของอาชีพกับบาเยิร์นและเราไม่รู้นะครับว่าแฟนสเปอร์จะมองกองหน้ารายนี้เปลี่ยนไปแค่ไหน บางคนอาจจะเข้าใจแข้งรายนี้ แต่บางคนอาจจะมองว่าเขาคือคนที่ทอดทิ้งทีมหรือเปล่า แต่เชื่อเลยครับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาแฮร์รี่เคนต้องการเห็นสเปอร์คว้าแชมป์ไม่ได้น้อยไปกว่าทุกคนแน่นอนครับ ที่น่าเสียดายสำหรับผมนะฮะมันก็คือการที่พรีเมียร์ลีกจะไม่มีตัวละครที่ชื่อแฮร์รี่เคนอีกต่อไปแล้วนี่แหละครับมันน่าจะหมดความสนุกไปอีกนิดนึง แต่สำหรับคำถามในช่วงต้นที่มันคาใจแฟนบอลทั่วโลกว่าความต้องการสูงสุดของแฮร์รี่เคนคืออะไรกันแน่ระหว่างถ้วยแชมป์เงินทอง หรือการได้เป็นที่รักของสโมสรใดสโมสรหนึ่ง ตอนนี้ผมมองว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลายเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จครบทั้ง สาม อย่างที่เรากล่าวมาครับ เหลือแค่รอดูแล้วนะฮะว่าถ้วยไหนเนี่ยจะเป็น trophy แรกของแฮร์รี่เคนในเวทีบุนเดสลีกาครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูและชอบใจชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับขอบสนามด้วยนะครับ